ชีวิตหรูไฮโซเฮาส์หวานใจกวางเดอะเฟสสร้างทุกอย่างด้วยตัวเองไม่พึ่งบารมีพ่อแม่ส่องชีวิตไฮโซเฮาส์หลังกลายเป็นข่าวกับนักแสดงสาวกวางวันปิยะ หลังจากถูกโยงในข่าวซุบซิบเกี่ยวกับดราม่าเพื่อนแย่งแฟนเพื่อน เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ชื่อของไฮโซเฮาส์เริ่มเป็นที่สนใจในโซเชียล และทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ระหว่างกวางเดอะเฟสมาโดยตลอด เพราะถึงแม้ว่าจะเปิดตัวศึกษาดูใจกันมาสักพักแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเห็นรูปคู่ของทั้งสองคนปรากฏออกมา แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมของไฮโซเฮาส์และกวางก็ได้เผยภาพที่ดูเหมือนจะควงคู่กัน บินลัดฟ้าไปต่างประเทศ แถมสาวกวางยังร่วมดินเนอร์กับครอบครัวของฝ่ายชายอีกด้วย ไฮโซเฮาส์ประวัติและเรื่องน่าสนใจของเขา มีชื่อจริงว่าประธานนท์ศรีเทพชาญชัย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีพี่ชายแท้ๆหนึ่งคนชื่อทาว พื้นเพเป็นคนจังหวัดแพร่ โดยครอบครัวของไฮโซเฮาส์นั้นทำกิจกรรมบ้านจัดสรรมาก่อน และก่อร่างสร้างตัวมาเรื่อยๆ จนได้เริ่มต้นจับกิจกรรมค้าขายเพชร จนกลายเป็นร้านเพชรชื่อดังของจังหวัด ไฮโซเฮาส์จบศึกษาปริญญาตรี จากคณะบริหารกิจการ บี บี เอ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ รวมถึงเรียนด้านการจัดการบริหารกิจการระหว่างประเทศ International Business Management ไอ เอ็ม บี อีกด้วย สำหรับไฮโซเฮาส์นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย แถมระดับความรวยก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นถึงนักกิจการ ที่สนใจเรื่องการเทรดเงิน และยังมีดีกรีเป็นถึงผู้บริหารแบรนด์เครื่องเพชรชื่อดัง อย่างมากมายหลายแบรนด์ เรียกได้ว่าโปรไฟล์อลังการสุดๆ ซึ่งหากติดตามในอินสตาแกรมแล้วจะพบว่าไฮโซเฮาส์นั้นเป็นเพื่อนกลุ่มแก๊งเดียวกันกับอินสสิดิตลุนยจินดา ไฮโซหนุ่มมาแรงและด็อกเตอร์นัทนัทวุฒิมาแก้ว อดีตสามีของน้ำหวานเดอะเฟสนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะเคลียร์ประเด็นทางด้านต่างๆไปแล้ว แต่ไฮโซเฮาส์และกวางเดอะเฟสก็ยังคงไม่มีรูปคู่ออกมาให้เห็นกันแบบเต็มๆ แต่ล่าสุดแฟนๆที่ตั้งตารอคอยก็ได้เผยออกมาแล้ว เมื่อไฮโซเฮาส์ได้ออกมาเผยแพร่ร่วมเฟรมกับกวางเดอะเฟสโดยควงคู่กันไปดินเนอร์กับครอบครัวของไฮโซเฮาส์